สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่อง Master Wee นะครับ Online Academy Niche Market นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการสร้าง Facebook ใหม่นะครับ เริ่มแรกเลย เดี๋ยวก่อนเรากดมาที่ Gmail ก่อนแล้วมาพิมพ์คำว่า facebook.com นะครับ www.facebook.com ถ้าเพื่อนๆมี Facebook อยู่แล้วเนี่ยมันจะมาเข้าหน้า Facebook ของเพื่อนๆนะครับ เราก็กด log out ก่อน ออกจากระบบก่อนนะครับ แล้วเราก็มากดที่ข้างล่างสร้างบัญชีใหม่นะครับ ขั้นตอนนี้พิมพ์ชื่อนามสกุลเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะครับ ผมตั้งเป็น V Niche Market ดูซิจะผ่านไหมใส่อายุลงไปนะครับ พอใส่อายุเสร็จเราก็กดถัดไปนะครับ เขาจะให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์ ใส่เลขโทรศัพท์เสร็จปุ๊บกดถัดไปนะครับ เพศชาย ถัดไป เลือกรหัสผ่าน หลังกดรหัสผ่านเสร็จแล้วก็เนี่ยสร้างแล้ว คุณมีบัญชี Facebook หรือไม่ อันนี้เราต้องการสร้างใหม่นะครับ ปุ๊บกดสร้างใหม่ โอเคครับ เมื่อกี้มีการเปลี่ยนชื่อนิดหน่อยเนาะ เราก็จะบอกเข้าสู่ระบบด้วยการแตะเพียงครั้งเดียวบันทึกผ่านเรากดตกลงเลย รหัสเขาจะซ่อนส่งมาให้เรานะครับ เดี๋ยวรอแป๊บ
25 ฟุตต่อหนึ่ง
โอเค ตอนนี้เราก็ได้รหัสมาแล้วนะครับ ปึ๊บ กดดู รหัสเป็น 292715 นะครับ มันจะเข้า OTP มาก็ยืนยันตัวตนเข้าไปโอเคยืนยันตัวตนเสร็จปุ๊บ มันจะมีการแจ้งเตือนนะครับ เราก็นี่เขาจะมาให้หน้าเราเพิ่มเพื่อน เราก็กดเพิ่มเพื่อนไปก็ได้ครับ จะเล่นเพิ่มเพื่อนไปก่อน เพิ่มรูปภาพ ใส่รูปภาพเรา ลองใช้แอป Facebook ตอนนี้ยังไม่ต้องใช้นะครับ กดมุมบนขวาก่อนคำว่าถัดไป เป็นยังไงเพื่อนๆ แค่นี้เราก็เสร็จละ เราสร้าง Facebook เสร็จ แค่นี้เอง เราจะเพิ่มโปรไฟล์อะไรนี่คือแล้วแต่เราเลยเนาะ ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อน ชอบกดแชร์ไลค์กดแชร์นะครับ การสร้าง Facebook ใหม่ง่ายๆ ภายใน 3 นาที คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีนะครับ อ้อ ทิ้งท้ายยังต้องมีการยืนยันตัวตนด้วยนะ แต่ไว้แจ้งบอกต่อกันคลิปหน้านะครับ ว่าทำอย่างไร บ๊ายบาย